วัวเลือดร้อยครับของ พี่อเนกครับอินทัศฟาร์มนะครับ ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แม่เขาเป็นเลือดร้อย แล้วก็เพิ่งคลอดลูก เป็นทายาทของเจ้า KF31 นะครับ มันคลอดเองด้วยตัวนี้นะคลอดเอง
ใช่ครับก็ดีครับ ครับผม
เลือดร้อยคลอดเอง ดูลูกดูลูกลูก KF เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ ของพี่อเนก ที่ใส่ไอ้ตัว KF31 เหตุผลเพราะอะไรพี่ อันนี้เมื่อกี้ถามน้องเขาบอกว่าเป็นใส่แยกเพศไว้
เคสซัมนิ่งครับ
แยกเพศใช่ไหมครับ ก็สู้ราคาหน่อย
ครับ
แพงไหมแพงไหม เนาะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย
เยี่ยมชมได้ครับ
ที่เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันเรื่องวัว
ครับผม มาพูดคุยกันได้ครับผม ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรากลับมา ที่ฟาร์มของพี่อเนกเนาะอินทัศฟาร์มที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ
ครับผม
วันนั้นเรามารอบนึงแล้วแต่พอดีมันมืดไปหน่อย
ครับ
ก็เลยไม่ได้ดูวัวชัดเจนเท่าไหร่เนาะมันเพิ่งคลอด
ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือ ไอ้วัวเลือดร้อย
ครับผม
ที่คลอดไปเที่ยวก่อนเนาะ
ครับ
ที่พี่อเนกว่ามันคลอดเองด้วย
เป็น ใช่ครับข้อเดียวครับ
ตัวนี้นะคลอดเอง
ครับผม
เลือดร้อยคลอดเอง ลูกที่คลอดมาเป็นลูกของ
เคฟ31ครับ
KF31 นะครับ
ครับผม
พ่อพันธุ์ดัง
ครับ
ตัวนี้แม่เป็นเลือดร้อย
ก็เกือบเดือนแล้วยังไม่เต็มเดือน
เกือบเดือนนะ
ครับ
แต่แม่เขาใหญ่หนามากนะครับ
น่า
ส่วนสูง ของแม่เขา ประมาณกี่เซนพี่เนี่ยเคยวัดไหม
ไม่เคยวัดเลย
แต่น่าจะมี160
น่าจะ 160 ครับ
บวกลบบวกลบนะ
ครับ
ไม่หนีนี่นะสูง แล้วดูตูดครับ นี่ขนาดเพิ่งคลอดลูกไปนะ ไม่มียุบเลย <laughs> ไม่ยุบ
เลือดร้อยส่วนมากจะ ก็เหนือ
ให้สังเกตตูดนะเลือดร้อยเนี่ยดูตูดจะหนาบึกเลยครับ เนี่ย ดูลูกดูลูกลูก KF เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับเพศเมียครับ
ตัวเมียนะ ตรงนู้นก็จะเป็นน้องอ๋องนะที่กำลังช่วยปิดมุ้งอยู่ เป็นลูกชายของพี่อเนกนะครับ เดี๋ยวทำคลิปแนะนำตัวน้องอ๋องอีกคลิปหนึ่ง วัยรุ่น
นี่แหละครับฟาร์มเขาก็ชื่อฟาร์มไม่ชื่อเขาเลย
<laughs> อ๋ออินทัศนี่คือชื่อเขาอินทัศฟาร์ม นี่เป็นเจ้าของตัวจริง
ชอบก็เลยยกให้เลย
<laughs> ดีมากครับถ้าลูกชอบได้ดีมากเลยลูกชายชอบเนี่ย อันนี้เป็นทายาทเคฟนะครับ ถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ
ของพี่อเนก ที่ใส่ไอ้ตัว KF31 เหตุผลเพราะอะไรพี่ที่ชอบ
ก็ อยากได้โครงสร้างครับ
มันใหญ่
ครับ
ใหญ่หนา
ครับผม
นี่เมื่อกี้ถามน้องเขาบอกว่าเป็นใส่แยกเพศไว้
เคสตำหนึ่งยาเคส
แยกเพศใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ สู้ราคาหน่อย
ครับ
แพงไหมแพงไหม
ก็จะแพงก็ธรรมดา ประมาณ ตอนนี้มันแยกเพศก็ประมาณถ้าเป็นพ่อไทยก็จะน่าประมาณ1,000 กว่าบาท
อ๋อห่างกันเลยนะ
ครับผม
ผมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ครับถ้าเป็นพ่อนอกก็4,000 ถึง 5,000 บาท
ห่างกันเลยนะ
ครับผม
ถือว่าน่าลุ้นอยู่ถ้าห่างกันแค่1,000-2,000เนี่ยเพราะเรามีโอกาสได้ตัวเมียสูงนะ
ครับ ครับ จะส่วนมาก บ้านเราจะ75%ถ้าเป็นพ่อนอกจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ดีกว่าวัดดวงเนาะ
ครับครับ
เพิ่มอีกหน่อยนึง
ก็มีลุ้นหน่อย
อันนี้ก็ให้หมอแถวบ้านนี่มาผสมให้เนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ เป็นหมออะไรเอ่ย
หมดทั่วเลยครับ
หมอถั่วนะอ๋อหมอลุงถั่ว เป็นหมอชื่อดังของแถวสุพรรณนะครับสุพรรณอ่างทอง
ก็ เราจะไปซื้อรอดมาเองให้แกมาผสมแกก็มา
ก็คือติดต่อหมอถั่วได้เลย
ได้เลย
ลุงถั่วเนาะทั้งการ ผสมเทียม
ใช่ครับ
เป็นผู้เจ็บป่วยคลอด
รักษาโรคได้หมด
ได้หมดเลย นี่ใช้ได้ครับดูขาดูตูด แล้วที่คอกนี้ของพี่อเนกนี่มีกี่ตัวนะครับ
มีทั้งหมดแม่พันธุ์6 ตัวครับ
แม่บล็อกแม่พัน6ตัว
ครับผม
ก็มีเลือดร้อย1ตัว
เลือดร้อยหนึ่งตัว
ที่เหลือก็จะเป็น
พวกเลือดสูงอะไรครับผม
เลือดสูงนะครับ แล้วลูกตัวนี้แหละครับพี่
ตัวนี้แม่เขาเป็นลูกของ CY 096
แม่เป็นลูก CY
แล้วตัวนี้ลูกไอ้ KF
ตัวนี้ลูก KF เนาะ
ครับผม
หนาเหมือนกันนะ อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้2 เดือน2 เดือนกว่า
นี่ก็เกือบเกือบเลือดร้อยแล้วเนี่ย
คนมาทำเข้ายังงงนึกว่าวัว4 เดือน
ใหญ่ครับ
ขาดแค่ไม่ใช่เลือดร้อยเองเพราะหุ่นเลือดร้อยเลย
แต่ดูนี่เหมือนเลยเอาไปทำพ่อพันธุ์ได้เลยคุมฝูงได้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ได้
ว่าแม่เขาก็น่าจะเลือดสูงแล้วแม่เขา
ครับ
บวกกับพ่อเลือดร้อย KF ไปอีก ก็จะ
แม่ก็น่าจะแม่ก็มา50แล้ว
50 อันนี้ก็70กว่า
อันนี้ น่าจะ70แล้ว
70กว่าก็ถือว่าเลือดสูงครับใช้ได้ แม่เขากี่ปีแล้วครับ
แม่ตอนนี้ก็ ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีเนาะ
ครับผม
เขาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาเลยที่เราสัมภาษณ์คลิปก่อนเนาะเพราะพี่เอกเริ่มเลี้ยงประมาณ
ใช่ครับ ครับเอามา หาเนี่ยตัวแรกๆเลย
อ๋อนี่ตัวแรกเลย
ครับ
ตัวนี้เพิ่งซื้อมากี่ปีแล้วตัวเลือดร้อยเนี่ย
ตัวนี้ซื้อมา ไม่ถึงปีเลยครับ
ไม่ถึงปีเนาะมาท้องที่เรา
ครับผม ครับ
เป็นท้องแรก
ท้องแรกท้องแรก
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกเลย
ก็ถือว่าใช้เวลานานเนาะ2 ปีถึงจะท้อง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอยู่ที่ความสมบูรณ์วัวครับ
2 ปีแล้ว อุ้ม 2 ปีท้องแล้วก็อุ้มท้องอีกเกือบปีก็ตีว่า3 ปี
9 เดือน 9 เดือนกว่า
ก็เนี่ย
ถ้าวัวสมบูรณ์ก็ประมาณ18 เดือนขึ้นไปครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ของวัว
เดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึง
บางตัวก็2 ปีกว่า
เพราะแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันไม่ตายตัวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางตัวก็เป็นสัตว์เร็ว
ใช่ครับแล้วแต่
บางตัวก็
โอ้2 ปีครึ่งก็ยังมี2
ช้าเลย
ปีครึ่งยังมีเลย
หรือบางทีเราจับสัตว์ไม่ทันอีกไม่ตรงอีก
ใช่ครับ ผสม31อีกเดือนกว่าก็คลอด
อ๋อตัวนี้ผสมอยู่
ครับ
KF31 เหมือนกัน
ครับ
อีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะคลอด
ครับนี่8 เดือน
แม่เขานี่เลือดประมาณ
ก็50เหรอครับ
50เนาะก็ถือว่า
50 ตัว
เกิดจากแม่วัวพื้นฐานแล้วก็บวกกับวัวเลือดร้อยหลอด
ครับ
ก็ผสมกับ KF31 ไปเหมือนกันเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ประดูประดู
ปลาดู แม่ปลาดูนะครับอายุกี่ปีครับ
ตอนนี้รวม ท้องก็ประมาณเกือบเกือบ3 ปีครับ
ก็ไล่ๆกันเนาะ
ไล่กันครับแต่ท้องแรกหมดเลย
ตัวนี้ก็ท้อง KF
มีตัวนู้นท้องที่สอง
เดี๋ยวตัวนู้นเดี๋ยวพี่พาชมนะครับผม
ตัวนู้นท้องสอง
ตัวนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ดากอน
นี่ดากอน แม่ดากอนนะครับ
เหลี่ยมเหลี่ยมมาสวยตัวนี้
ตัวนี้อายุกี่ปีครับแม่ดากอนเนี่ย
ตอนนี้น่าจะก็3 ปีกว่าๆเป็นท้องที่สอง
3 ปีกว่า อันนี้ในท้องนี่คือเป็นท้องที่2
ครับผม
อันนี้ผสมพ่อไหนไหมครับ
ออกฟอร์ดครับ
โอ้นี่ออกฟอร์ดนะครับ
ครับผม
พ่อพันธุ์ดังเลย ตอนนี้ออกฟอร์ดก็ไปอยู่กับ เสียตูเนาะ
ครับ
โชคเนรมิตฟาร์ม ราคาก็น้ำเชื้อก็อาจจะไม่แพงมาก อันนี้ใส่แยกเพศไหมครับหรือว่าธรรมดา
ธรรมดามาทั่วนี่รอดของหม้อทั่วเลย
ธรรมดาเนาะ อ๋อนี่ของหมอถั่วผลงานหมอถั่วอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหมอถั่วเนาะดูแลให้
ครับก็ถ้าตลอดเจ็บไข้ได้ป่วย
แม่เขาสูงใหญ่ใช้ได้ครับเนี่ย แต่ละตัวเฟรมสวยเนาะ
ตัวนี้เอามาเพราะเลี่ยมดี
เหลี่ยมดีครับสวย สังเกตดูแต่ละตัวที่ดูเนี่ยสวยทุกตัวเลย สองตัวในคอกนู้นท้องยัง
ก็เอา คลอดทัดจากตัวนี้ตัวนี้คลอดก่อนแล้วนู่น
ก็แสดงว่าที่ฟาร์มของพี่อเนกก็คือมีท้องใกล้คลอดอยู่3 ตัว
สามตัวสามตัว
3 ตัว ก็ตัวนี้ยังไม่ท้องเนาะอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ในข้อนี้มีท้องอีกหนึ่งตัวฝั่งนู้นนะ ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสมันคลอดเดี๋ยวเข้ามาตามผลงานอีกทีนึง
ครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่5 โมงแล้วก็เริ่มปิดมุ้งเนาะ
ครับเพราะยุงเริ่มมาแล้ว
แล้วก็มีการสุมไฟช่วยแล้วก็มีหลอดไฟที่เราดูเที่ยวก่อน
ครับ
หลอดไฟไล่ยุง
ส่วนมากมันพวกยุงมันเป็นพาหะถ้า ยุงแมลงไม่ค่อยกวนก็จะไม่ค่อยมีโรค
เคล็ดลับในการดูแลคือทำคอกให้สะอาด
ครับ พยายามหาวิธีป้องกันแมลงยุง จะช่วยได้เยอะ
แล้ววัคซีนเราทำบ่อยไหม มีทำตัวไหนบ้างครับวัคซีน
ก็ปีละครั้งก็มากเป็นลัมปี้
ลัมปีสกิน
ปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อย
ครับผม แล้วก็พวกไข้ขาแข็งไข้
อ๋อไข้แข็งหลักๆมี 3-4 ตัวนี่เนาะ
ครับผม
ก็คือทำทุกปี
ครับผม
แล้วก็ให้หมอมาทำให้
ใช่ครับ
ทำบรรยากาศฟาร์มให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ถ้าอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย อินทัศฟาร์มนะครับอำเภอ ตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ถือว่าสวยใช้ได้ครับสวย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  ใครสนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมได้เนาะ
ก็ตอนนี้ ก็มีคนมาดูเยอะ มาเปิดให้ก็มี
อ๋อพี่อเนกก็คือยินดีเนาะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย
เยี่ยมชมได้ครับ
ที่ฟาร์มเราเนาะเดี๋ยวให้พี่อเนกฝาก ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรนะครับผม
ครับผมฟาร์มอยู่ที่ตำบลดอนปูอำเภอศรีประจัน ฮะเข้ามาเยี่ยมชมได้ วัวดีมีไว้แบ่งปัน
เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้
ครับแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันเรื่องวัว
ครับผม มาพูดคุยกันได้ครับผม ก็ยินดีต้อนรับเนาะเดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับผม
ครับผม
08
0814492322 ครับ
2322โอเคครับผม
ครับผม
อินทัศฟาร์มเนาะ
ครับ
มีเพจไหมพี่ Facebook
Facebook ตรงตัวชื่อผมเลยครับ
ชื่ออเนกเนาะ
อเนกสาริกิจครับ
พี่อเนกเนาะเดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนึง
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนึงครับผม
ครับผม
ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้นดูก่อน
ได้ครับมาเที่ยวได้ตลอดเวลาครับ
ถ้าอยู่ใกล้ก็เข้ามาได้เลย
ครับ
ครับผมโทรมานัดก่อนจะดีที่สุดเนาะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณพี่อเนกที่ให้เราเข้าเยี่ยมชมฟาร์มวันนี้นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับน้องครับ เดี๋ยวรบกวนสอบถามนะครับ ในการเลี้ยงเนี่ยหญ้า เป็นหลักนะครับอ้วนขนาดนี้เลย ดูลูกดูลูก พอตอนเย็นขนหญ้าเสร็จก็ น้องอ๋องก็จะปิดคอกนะครับ วัยรุ่นเลี้ยงวัว วัยรุ่นเงินล้านครับเนี่ย ให้ฟางเสร็จก็จะปิดมุ้งนะครับ ประมาณ5 โมง 5 โมง 6 โมง แล้วก็มีสุมไฟ ภาคกลางเรานี่ไม่กางมุ้งไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ยุงเยอะ